ที่วางมือถือเพื่อนรักมินนี่ ใช้ 59 เหรียญบวกเงิน 1 บาท แลกที่ร้าน 7-11 มี 6 แบบ มี 6 แบบให้เลือก อันนี้เลือกมินนี่ น่ารักดี น่ารักดีอะ อันนี้ใช้ 59 เหรียญบวกเงิน 1 บาท อันนี้มี 63 เหรียญ 63 เหรียญ แล้วก็ใช้ไป 59 เหลือ 4 เหรียญ มันมี 6 แบบอะ แลกไปวันที่ 30 เมษา แลกไปวันที่ 30 เมษา ได้ของวันเนี้ยวันที่ 27 ได้ของวันที่ 27 พฤษภาคม 63 27 วันเกือบเดือนนึงเลยอะ นานเลยอะ โอเค น่ารักดีอะ อันนี้มีสองอันละ อันนี้มิกกี้ มิกกี้ได้มาวันที่ 20 แลก ได้รับสินค้ามาวันที่ 20 พฤษภาคม วันนี้ 27 มินนี่กับมิกกี้ ที่วางมือถือเพื่อนรัก น่ารักดีอะ มินนี่ ที่วางมือถือเพื่อนรัก มินนี่กับมิกกี้ โอเค น่ารักดี